สวัสดีค่ะคุณครูแหววค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูฝนค่ะ
สวัสดีค่ะครูรัตดาค่ะ
สวัสดีค่ะครูอันค่ะ
สวัสดีครับเด็กๆครับคุณครูโต้งนะครับ
วันนี้นะคะคุณครูทุกท่านเลยนะคะมีเพลงมาฝากคุณแม่เนื่องในวันแม่ด้วยนะคะเพลงนี้มีชื่อเพลงว่าอิ่มอุ่นค่ะเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขนอ้อมกอดแม่ตะกอน รักเจ้าจึงปลูกรักลูกแม่ย่อมห่วงใย ไม่อยากจากไปไกล แม้เพียงครึ่งวัน ให้กายเราใกล้กันให้ดวงตาใกล้ตาให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน อิ่มใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อิ่มอกอิ่มใจ อิ่มรักลูกหลับนอน น้ำนมจากองค์ อาหารของความอาทรแม่พร่ำเตือนพร่ำสอน สอนสั่ง ให้เจ้าเป็น เด็กดีให้เจ้ามี พลังให้เจ้าเป็นความหวังของแม่ต่อไป ใช่เพียงอิ่มท้องที่ลูกรำร้องเพราะต้องการไออุ่น อุ่นไอรักอุ่นละมุน ขอน้ำนมอุ่นจากอกให้ลูกดื่มกิน ให้กายเราใก ล้กันให้ดวงตาใกล้ตาให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน ให้เจ้าเป็นเด็กดีให้เจ้ามีพลังให้เจ้าเป็นความหวังของแม่ต่อไป ใช่เพียงอิ่มท้องที่ลูกรำร้องเพราะต้องการไออุ่น อุ่นไอรัก อุ่นละมุน ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน ไม่มีรักไหนยิ่งใหญ่เท่ารักจากแม่นะคะเด็กๆแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะบ๊ายบายค่ะ